ใครที่ชอบการลงทุน ใครที่สนใจเรื่องของ Metaverse สินทรัพย์ก็น่าจะชอบงานในวันนี้มากๆค่ะ
อืมมีวิธีแนะนำไหมคะสำหรับคนที่อยากเข้าวงการนี้อะไรอย่างเงี้ย
โหอยากเข้าวงการการลงทุนพวกนี้ใช่ไหมก็แนะนำทั่วไปเลยค่ะ
เออ
การลงทุนมีความเสี่ยง
เออ
นะคะ โปรดศึกษาก่อนที่จะลงทุนเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของพี่จิ๊บเองมีไหมมีอะไรไป
ถือว่า
ได้ทดลองบ้างหรือยัง
ก็ตอนนี้เริ่มนะครับเริ่มศึกษา เพราะว่าตอนนี้น่าภูมิใจนะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศของโลกที่เปิดตัว Metaverse ได้อย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้เริ่มจาก ผู้ที่มีศักยภาพนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเป็นการรวมพันธมิตรที่เรียกว่าทุกแขนงเลยทุกสายงานเลย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเศรษฐกิจสังคมหรือว่าอย่างเราทางสายบันเทิงอย่างนี้นะครับ ก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าที่จะสนใจติดตามแล้วก็ทดลองกันเข้ามาสู่ ศักราชใหม่
อ่า
นะครับครับโลกยุคใหม่นะครับครับ
ค่ะ
อ่า
อย่างเราสามารถเอาไปนำไปปรับใช้กับงานของเรายังไงบ้างคะ
โอ้งานของเราตอนนี้เนี่ยจริงๆก็สามารถจะเข้าไปอยู่ในโลก Metaverse ได้นะคะ อย่างที่เห็นกันหลาย ๆ อย่าง อย่างที่มีพี่ติ๊กชิโร่เนี่ยก็นำงานออกมาเผยแพร่ในโลกแบบนี้แล้ว อาจจะสร้างพี่จิ๊บหลาย ๆ คนอยู่ในนี้ เพราะว่าตอนนี้รู้สึก หลาย ๆ คนจะชื่นชอบพี่จิ๊บมากๆนะคะส่วนเราสองคนอาจจะเป็น น้องใหม่ในวงการเรื่องของการลงทุนตรงนี้ค่ะ
อยากให้พี่ๆฝากหน่อยว่าใครสนใจหรือว่าอย่างเงี้ยค่ะสามารถจะทำยังไงได้บ้าง
พี่จิ๊บเชิญค่ะ
ก็ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เป็นเรื่องใหม่นะครับผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆเป็นเรื่องใหม่ที่ คุ้มค่าควรค่าแก่การทดลองและเอาตัวเข้าไปสัมผัสเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะ
เพราะว่า หลายๆอย่างที่เราเห็นว่าเป็นเรื่องใหม่ในชีวิตเราเนี่ย
ไม่อยู่
ก่อนที่เราจะรู้ตัวนี่มันกลับมาเป็นเรื่องธรรมดาแล้ว
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นเรื่องสมัยก่อนโทรศัพท์มือถือนี่โอ้โหรู้สึกว่าเป็นนวัตกรรมที่ไกลตัวแป๊บเดียวทุกคนมีกัน
ค่ะ ค่ะ
โดยทั่วหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ
ค่ะ
Metaverse เรื่องของโลกเสมือนเรื่องของ ดิจิทัล โทเค็นต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าจะมาถึงตัวเรา
ค่ะ
เร็วกว่าที่คิดนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนโลกได้เร็วกว่าที่คิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เริ่มทำความ คุ้นเคยศึกษาให้เข้าใจนะครับเหมือนเราเริ่มศึกษาคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยนะฮะแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวนี้ทุกคนก็สามารถที่จะจัดการได้จากมือถือตัวเองหมดแล้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็ฝากไปด้วยนะคะ Crowd Token CWT ค่ะ
อยากให้พูดถึงของขวัญวันวาเลนไทน์ 12 ล้าน
ทำไมมันปังขนาดนั้นนะคะ
มันเป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเลยไหมคะ
ต้องฉลองใช่ไหม
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก
<laughs> อันนี้พี่จ๊ะจ๋าเป็นคนได้รับเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับขอบคุณพี่จี๊บมากๆที่ใส่ใจจ๊ะจ๋าคือเหมือนกับดูแลอย่างดีมาตลอด
เออ อ่า
ซึ่งก็ถามพี่จี๊บว่าทำไมต้องเป็น 12
เออ
พี่จี๊บว่าก็ 1 ปีมี 12 เดือนใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆ
ใช้เดือนละล้านเลยเหรอคะ
<laughs> ไม่ได้ใช้ค่ะ คือหมายความว่าทุกๆเดือนเนี่ยเป็นทุกๆเดือนที่มีความสุข ทุกๆวันมีความสุขอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากจะขอบคุณ อยากจะมอบความพิเศษนี้ให้ แต่ว่าเอ๊ะพี่จิ๊บคะปีหนึ่งมี 365 วันนะพี่
โอ้
เยอะไป เออเอาพี่จิ๊บเป็นไงบ้างทำไมถึงเลือกแบบโอ้โห
เอาให้พี่จิ๊บได้เผื่อปีหน้าปะ
เปลี่ยนหน่วยเป็นสตางค์แล้วกัน
จำนวนเยอะขนาดนี้ให้
เออ
ทำไมถึงให้เงินให้แบบจำนวนเยอะขนาดนี้ให้ภรรยาคะ
อะไรนะครับ คือจริงๆผมว่าในความรู้สึกของ คู่ชีวิตที่มีให้กันเนี่ยมันไม่มีอะไรว่ามากไปนะฮะมันจะมีแต่น้อยไปเพราะว่า ไม่เคย ตีความรู้สึกออกมาเป็นในเรื่องของมูลค่าเงินทองอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องของคุณค่าทางจิตใจมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนนี้เมื่อเรามาเป็น
อืม
คู่ชีวิตกันแล้วเนี่ยการที่เราให้เกียรติกันอยากให้เขามีความสุขหวังดีปรารถนาดีอยู่บนพื้นฐานของความรักเนี่ยซึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตด้วยกันทุกวันอยู่แล้วเนี่ยผมคิดว่าอะไรที่พอจะทำให้เขาได้เนี่ยเราก็อยากที่จะทำ
อืม
นะครับแล้วก็ จะบอกว่าคุณจ๊ะจ๋าก็แซวเล่นๆบอกว่าเป็นการลงทุนระยะยาวผมก็บอกว่า เป็นการลงทุนชั่วชีวิตเลย
ล้อเล่น
นะฮะเพราะว่าความรักความหวังดีที่มีให้กันเนี่ยก็คงจะไม่มีวันหมดนะครับ
อืมอืมอืม
คือทุกวันนี้เราอยู่กันมา ปีนึงแล้วนะครับแต่ว่าทุกวันก็ยังมีเรื่อง ให้ศึกษากันเรียนรู้กันนะครับปรับตัวเข้าหากันนะครับแต่ว่าผมโชคดีที่
ค่ะ เออ
คุณจ๊ะจ๋าเนี่ยในฐานะที่ก็เป็นต้องบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่เรามีช่วง ระยะของปีอายุที่ห่างกันเนี่ยแต่เขายินดีที่จะ
รอยต่อ ค่ะ
อดทนนะครับเข้าใจแล้วก็ปรับตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะพี่จิ๊บเห็น react แรกที่เขาแบบรู้ไหมคะว่าเขาได้ก้อนนี้เขาเป็นยังไงบ้างตอนนั้น
เขาก็งงๆนะฮะงงๆฮะจริงๆอยากจะบอกว่า ไม่ได้เป็นบรรยากาศที่อะไรครับจะโรแมนติกอะไรขนาดนั้นเลยเพราะว่า ในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยคุณจ๊ะจ๋างานเยอะมากนะครับทั้งงานทางด้านบันเทิงงานถ่ายพิธีกร งานถ่ายรายการแล้วก็ยังมีกิจการร้านดอกไม้จ๊ะจ๋าฟลาเวอร์ของเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้อง คิดช่วงเวลาให้ดี
อืมอืม
นะครับคือมีช่วงเวลาสั้นๆแค่ก่อนที่เขาจะ ออกไปทำงาน
อ่า
ตอนเช้าเท่านั้นเองนะผมก็เตรียม
ค่ะ
ล่วงหน้ามาหลายวันนะฮะกับคนที่มาจัดดอกไม้ก็จริงๆก็แอบไป
พนักงานร้านแต่เอง
เหรอ
พนักงานไปดีลเอาไว้ค่ะ
เออ
อัดยายซื้อขนมยายนะฮะแต่ว่าคุณจ๊ะจ๋าไม่ทราบเรื่องนะฮะ
เออ
ค่ะ
นัดมาตั้งแต่ตี 5นะครับทั้งทีมจัดดอกไม้ทั้งช่างภาพนะครับแล้วก็ให้ คนรถเนี่ยเตรียมขยับรถมาให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการ
เออ
แล้วก็จัดดอกไม้ก็2 ชั่วโมง
อืม
จนกระทั่งสัก7 โมงเช้าคุณจ๊ะจ๋าก็ลงมาก็ประมาณ ก่อน8 โมงนะฮะก็ได้มา ทันเห็นพอดี
อ่า
นะครับก็เลยมีสวนดอกไม้เล็กๆไว้ให้
เออเซอร์ไพรส์เนาะ
ครับครับ
เขาบอกว่าเราแบบเป็นผู้ชายข้างรักอะไรอย่างเงี้ย
แม่เนาะ
คือเดี๋ยวนี้ศัพท์นี้เข้าใจว่าเป็นที่นิยมนะฮะ
อ่า
แต่คำว่าคลั่งเนี่ยอาจจะฟังแล้วเหมือนสติหายไปหน่อย นะฮะคือผมอยู่ในวัยนี้แล้วขอใช้คำว่ารักอย่างมีสติกันแล้วกัน
เออเออหลายหลายคนบอกคู่เราเนี่ยเป็นคู่ที่ทุกวาเลนไทน์จะต้องให้อะไรเวอร์เวอร์อย่างปีที่แล้วก็มีการให้ที่ดิน
ครับครับครับ
ใช่ไหม
จริงๆที่ให้แล้วไม่
เก่าแล้วนะที่ดินอ่ะ
จริงๆที่ให้แล้วไม่เป็นข่าวก็เยอะนะครับ
เขาเต็มที่กับเราเขาเปย์เราหนักใช่ไหมคะพี่จ๊ะจ๋า
รู้สึกผิดมากไม่ได้ให้อะไรกลับ
คือจ๋าให้ทุกวันอยู่แล้วให้ความรักให้ความหวังดีทุกวันอยู่แล้ว
ให้ความรัก อ๋อ
ดูแลผมดีมากๆนะ
โอ้ย
อย่างนี้พอเทศกาลต่อๆไปปีต่อๆไปพี่จิ๊บก็ต้อง
ขอบพระคุณ
ต้องมีการเตรียมตัวขึ้นหนักกว่าเดิมไหม
ทำให้มันหนักกว่าอย่างนี้อีกไหมคะ
ผมตั้งใจจะให้เป็นนี่แหละครับเป็นโทเค็นดิจิตอลนี่แหละครับ
โทเค็นที่ไปสแกนฟรีมาเมื่อกี้
ให้เขาให้ ทันสมัยใหม่
เป็นเหรียญดิจิตอลนะฮะ
จ๊ะจ๋าเรามีความรู้สึกยังไงบ้างพอเขาแบบเขาทุ่มเทให้เราขนาดนี้
จะมีความสุขค่ะจะมีความสุขที่จะได้คู่ชีวิตที่น่ารักแล้วก็ใส่ใจแล้วก็มีอารมณ์ขันมีความละเอียดในการที่จะอยากจะทำให้เรามีความสุข
อืม
นะคะทุกๆวันที่จะมีพลังในการออกมาทำงานมาอ่านข่าวมาใช้ชีวิตเนี่ย ขุมพลังที่ดีมากๆของจ๋าเนี่ยคือพี่จิ๊บ
อืม
ทุกวันมันไม่ได้มีแค่เรื่องดีอย่างเดียวนะคะมันมีทั้งเรื่องที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยมีเรื่องที่ทำให้เราเครียดเราเหนื่อยเราเสียใจด้วยแต่ว่าจ๋าจะหันมาเห็นเขาในทุกๆโมเมนต์ที่จ๋าต้องการเขาหรือบางทีเนี่ยจ๋ากำลังทำอะไรอยู่ก็จะโผล่มาหาจ๋าทำให้จ๋ารู้สึกว่า พี่จิ๊บอยู่กับจ๋าในทุกช่วงเวลาจริงๆจ๋าขอบคุณพี่จิ๊บมากๆแต่ก็มีความสุขจริงๆใครจะแต่งงานเชียร์เลยนะดี
อ่าไม่อยากอย่าง
หรือว่า
แนะนำ
วันนั้นอย่าง
ใครแต่งงานไม่มาแต่งกับพี่จิ๊บ
ใครจะจด อ๋ออย่าเลยค่ะ
แต่กับพี่จิ๊บเหรอ
เดี๋ยวจะสร้างพี่จิ๊บหลายๆคนเนี่ยใน Metaverse แล้วก็มาแต่งงานใน Metaverse เอา
เออ
อ่าอย่างแล้วอย่างวันนั้นอย่างโมเมนต์
คุณจ๊ะจ๋าครับคุณจ๊ะจ๋าการที่ได้12 ล้านเราจัดสรรยังไงบ้างกับเงินตรงนั้น
อ๋อยังไม่ได้จับเลยค่ะ <laughs> ส่งให้พี่จิ๊บดูแลค่ะเพราะวันนั้น
เออ
อ๋อ
คือจ๋าก็มีภารกิจที่ร้านดอกไม้จ๊ะจ๋าฟลาเวอร์จริงๆนะคะแล้วก็จะต้องมีทำอะไรหลายอย่างก็ขอบคุณแล้วก็รู้สึกว่าโหมันเยอะมันมหาศาลแล้วจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะบอกว่าพี่จิ๊บเอามาทางไหนฝากกลับไปทางเดิมก่อน
อ่าอ่า
อ๋อ
นะคะพี่
ผักกลับ
จริงๆเราจัดแจงยังไงบ้างกับของขวัญที่เขาให้มาแต่ละอย่างทั้งที่ดินเลยทั้งเงินอะไรอย่างเงี้ย
ฝากดูแล จริงๆมันก็มีหลายๆอย่างค่ะจ๋าเองเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องเอามาได้ปุ๊บจะเอามาทำอะไรเลยอะค่ะก็ ตอนนี้จ๋าก็ยังคงสนุกกับการทานอาหารกล่องที่กองถ่ายอยู่
อืม
ยังสนุกกับการที่แบบเราหาเงินใช้เงินจากเงินสิ่งที่เราหาได้อยู่อะค่ะยังมีความสุขกับตรงนี้อยู่ตรงนี้อาจจะเก็บไว้ในอนาคตนะคะเผื่อวันหนึ่งเราครอบครัวเราใหญ่ขึ้นหรือว่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้อะไรตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เหมือนกับเก็บไว้ได้อะค่ะ
ครอบครัวเราใหญ่
ครอบครัวใหญ่
หรือว่า
ขึ้นนี่พร้อมยังคะ
ขึ้นพร้อมหรือยังฮะ
เราจะ
พร้อม
ที่บอกว่า
ตอบแทนเป็น
ยังพร้อม
เห็นบอกว่า
น้องอะไรอย่างเงี้ยจาก
ยังจะมีครอบครัว
เห็นบอกว่าปีนี้จะเดินหน้าเต็มที่เลย
ตอบแทน เป็นน้องเป็นลูก
ทุกคนสนใจเรื่องนี้กันจริงๆนะคะ ก็พยายามอยู่ค่ะสำหรับจ๊ะจ๋าเองเนี่ยจ๋าก็มีความสุขมากๆกับครอบครัวนะณเวลานี้จ๋าก็มีลูกหมา2ตัวเล็กๆมาลีกับหมูตุ๋นมาเติมเต็มเรา
อ่า
ซึ่งเราทั้งคู่เองก็มีความสุขกับการมีทายาทเลยเล็กๆเมื่อกี้เวลามีไอตัวโปรยๆลงมาพี่จิ๊บยังเก็บให้จ๋าอันนึงบอกเอาไปฝากมาลีกับหมูตุ๋นซึ่ง
อ่า
เป็นลูกหมา
เออ
ทีนี้เราก็มองไปว่าอะไรคะพี่
ไม่มีอะไรเชิญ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 
อ๋อพี่
เชื่อ
แต่ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าเรามีความพร้อมในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะถ้ามันจะมีสิ่งที่ดีงามเกิดด้วยธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะก็ยินดีค่ะ
อืมอืม
แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะทุกคน
จริงๆ
จริงๆ
จาก
ตอนนี้
ตอนนี้
พี่
เล็งๆไว้ว่า
เริ่ม
จิ๊บอยากมีไหมจริงๆแล้วอะพี่จิ๊บอยากมีหรือยัง
ในปีนี้
คือคุยกันสองคนนะครับว่า <coughs> เรา ไม่ได้เร่งรีบนะครับไม่ได้เร่งรัดไม่ได้บอกว่าต้องขีดเส้นไทม์ไลน์เอาไว้ว่าต้องเท่านี้อย่างนี้อย่างนั้นนะฮะทำให้เกิดความ กดดันเปล่าๆนะครับทุกวันนี้ก็ ใช้ชีวิตกันอย่างผมบอกว่ามีความไม่ประมาทเป็นที่ตั้งเพราะว่าโรคระบาดเองมันก็ยังไม่ได้จบ
อ่า
ไม่ได้หายไปเนาะ
สิ้นลงไป
ค่ะ
นะครับไป ฉีดยามาแล้วก็ต้องดูว่าในระยะสั้นระยะยาวเนี่ยร่างกายมันจะโอเคไหม
ค่ะ
ต่างๆนานาแต่พูดถึงว่าสุขภาพพื้นฐานเนี่ยไม่กังวลนะครับเพราะว่า
ค่ะ
มีการตรวจเช็คสุขภาพแล้วก็มี เพื่อนใกล้ตัวที่เป็นอาจารย์แพทย์หลายคนเนี่ยเราไปเทสอะไรมาเนี่ยก็บอกว่าโอ้ยัง
แข็งแรง
สภาพร่างกายนี่ยัง ไม่พ้องกับพศเกิดเลยนะยัง
อ่า
<laughs>
แข็งแรงอยู่มาก
ลด ลดกันอายุ
เล่นกีฬาตลอดครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอน
ครับ
นี่
นี้คือปล่อยตามธรรมชาติหรือยังฮะ
ปล่อย ทำธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็มีหมอดูทักว่าถ้ามีปีนี้มันจะปังมากเลยสำหรับคู่เราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะมีหมอดูขออนุญาตเอ่ยชื่อเป็นหมอดูต๊อกแต๊กนะคะก็หมอดูต๊อกแต๊กก็ทักบอกว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยเกิดปีหมูปีนี้ปีเสือถ้ามีลูกปีเสือก็จะส่งเสริมกับปีหมูเป็นซาฮะกันคือเขาบอกจ๊ะจ๋าขี้งกลูกจะเสริมให้จ๋ารวยต้องมีปีนี้นะ
อ่
อ่า
ทีนี้ก็คำนวณดูแล้ว
า อ่า
ว่าถ้าเราต้องใช้เวลาท้องเนี่ยสัก9 เดือน
9 เดือน
ภายในมีนานี้ต้องมี
อ่า
เออ
เอาล่ะ
แต่พอคิดปุ๊บกดดันคุณพี่ เดี๋ยวคุณพี่ไม่สบายใจนะ
เออ
พี่จิ๊บดูน่ากังวลอยู่
คะก็
พี่จิ๊บกดดันจริงไหมคะ
มีนาแล้วเนี่ยมีนาแล้ว
เนี่ยมีนาแล้วเมื่อไหร่จะมีลูกสักที
เออ
เออ
ไม่ได้เราพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะจะกดดันเขาเราก็ต้องทำเป็นเฉยๆไป
อ่า อ่า
อืม
นะคะเราจะไม่คุยเรื่องนี้แต่เราพูดไปแล้วนะ
อ่า อ่า
ค่ะ
โอเคเนาะพี่จิ๊บไม่ได้กดดันนะคะ
ก็
ไม่กดดัน
ทำไมดูเหงื่อตก
จะไปโดนกดดันก็ที่บ้านนี่แหละครับ
เออ เออ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าจะมาตามปล่อยตามธรรมชาติแล้วยังไม่มาจริงเราจะใช้วิธีวิทยาศาสตร์
ค่ะ ไม่ค่ะก็ยืนยันว่าเราเชื่อมั่นในธรรมชาติ
อืม
จะเชื่อมั่นใน ความเป็นธรรมชาติที่สุดแต่รู้สึกว่าธรรมชาติมันสบายๆแล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ
ครับ
ผ่อนคลายอะค่ะอย่าไปเร่งรัดอย่างที่บอกพอเราพูดเรื่องนี้แล้วพอพี่จิ๊บรู้สึกแบบกดดันหรือแอบเครียดนิดนึงกังวลเนี้ยเราก็จะพักก่อน
กดดันมันจะ อ่า
คิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับเหมือนตั้งแต่สมัย
เราเป็นแบบ
คบหากันมาเนี่ยเวลาจะถูกถามตลอดเนี่ยว่าเมื่อไหร่จะ มั่นเมื่อไหร่จะแต่งงานต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะตอบตรงกันเสมอนะฮะว่า ขอสองสอแล้วกันหนึ่งคือความสุขสองคือสบายใจเมื่อพร้อมเมื่อไหร่เนี่ย การกระทำก็จะบอกเอง
อืม
ค่ะ
นะครับเราก็จะทราบกันแล้วก็ ทุกอย่างก็จะมาเป็นขั้นเป็นตอนของมัน
ค่ะ
ครับครับ
แต่สุดท้ายถ้าปีนี้ไม่ทันก็ไม่เป็นไรเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ไม่เสิร์ฟกันเท่านั้นเอง <laughs> ไม่ได้กดดัน
อันนี้บอก
ไม่
ไม่
นะคะ
ได้กดดันนะ
กดดันไม่กดดันเลย
กลับไปบ้านกด
แค่ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้
ฝากไว้ให้คิด
อะไรคิด
พูดคนเดียวพูดในใจ
ค่ะ
โอเค
โอเค
อ่ะโอเคขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ
พี่จ๋าเดี๋ยว
ับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับคุณ
insert กันนะคะ insert กัน
ถ่ายรูปเผื่อด้วยเลยนะ
มา